นี่จะเปิดในส่วนของ Blaster Box นี่มีอยู่ 2 กล่อง กล่องหนึ่งมี 6 ซอง ซองหนึ่งมีการ์ด4ใบ ลุ้นคาบูมได้ 1 กล่องควรจะมี 1 run นะ 1 ควรจะมี 1 run ลายเซ็นไม่การันตี แต่สามารถลุ้นลายเซ็นได้หมดเลย การ์ด run จะมี 1 ใบอย่างน้อย Blaster ทุกคน กล่องที่ 1 นี่กล่องที่ 1 นะ ฟุกให้ทุกคนเห็นว่ากล่องพวกนี้ของดีก็ออกได้อะไรเงี้ยนะ มาลุยกันเอาของที่หนึ่งก่อน6ซองซองละ4ใบจ้ะ บาลูชีเอาอิน อันนี้ก็คือ Special Insert ที่จะเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆเหมือน Break Away ของเขาอันนี้มี1 Silver เอสตาวาลไหนถ้าได้คาบูมตัวนี้นะ Igor Jesus Prismatic Keno Igor Jesus Botafogo Wise Green Mastantuono ฮูเลียน นี่รันมาแล้ว มิเกลบอฮาริเวอร์เพลทโหได้รันสูง7299เศร้า <laughs> ไม่ฟุกได้กล่องดีหน่อยเหรอ ออสการ์กลุกหนึ่งกล่องผ่านไปไวของโกได้รันไปอย่างนี้เลย299กล่องนี้แหละ ทีมแบชเบนฟิก้า ฮะโอบอวานดูโอบอวดูโอบอวดูแมนซิตี้ โมโจ1โมโจ2ออกแลนด์ซิตี้มาโรอิลิช เฮ้ย อย่างน้อยได้สี blue นะ เนเน่ซาวบวกทับ275โอ้โห รันสูงพอกัน คนเรา ช่างไม่มีดวงจริงๆ <sighs> Prismatic Giovanni Reyna เศร้าจริง สักครั้งที่จะดวงดีไม่ได้หรือไง ไม่น่าได้ Enfuego มิเกลมอเรนทีล วิดัตจามาลฮาคาส เศร้าจริงๆ หวังว่าทุกท่านอาจจะดวงดีกับข้าพเจ้านะครับ คานา กลู มาเดี๋ยว recap ให้ความไม่มีดวงของเรามาเดี๋ยวจะ recap ให้จ้ะ299มิเกลบอฮานี่ เบรดกล่องที่1นะ กล่องที่2จ้ะ275ไม่มีดวงครับได้เนเน่ซาวบวก275นี่ก็คือ2กล่อง เรายังคงเค็มต่อไปไม่สามารถฟลุกได้ของดีๆได้แต่ว่านี่คือ SKU ที่ถูกสุดถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็จะมีส่วนของ Mega Box ซึ่งมันออก2 run ได้มีโอกาสลุ้นของดีมากกว่ารวมถึงถ้าจะเอาการันตีเลยก็คือในส่วนของ Hobby Box